สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการปาฏิหาริย์พระเครื่องพระเกจิ วันนี้ทางทีมงานของเราขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสมาชิกท่านหนึ่ง ที่ได้เล่าประสบการณ์ถ่ายทอดให้ฟัง มีชื่อตอนว่าหลวงพ่อถูกปล้น เมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาของวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ขณะที่หลวงพ่อทบกำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนกุฏิที่วัด พระพุทธบาทเขาน้อย อำเภอชนแดน กับสามเณรน้อยรูปหนึ่ง ซึ่งคอยอุปถากหลวงพ่อทบอยู่ใกล้ๆ ก็ได้มีคนร้ายที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีจำนวนสามคน ได้บุกขึ้นไปบนกุฏิที่ท่านกำลังพักผ่อน แล้วชักปืนออกมาขู่บังคับ ให้หลวงพ่อบอกที่ซ่อนและของมีค่า เมื่อขู่เข็นหลวงพ่อหนักเข้า หลวงพ่อก็บอกว่าจะเอาเงินที่ไหนมาให้ มีแต่ของญาติโยมที่บริจาคมาสร้างโบสถ์สร้างวิหารเท่านั้น เมื่อคนร้ายเห็นหลวงพ่อไม่ยอมให้ จึงตรงใจเหนี่ยวไกยิงปืนท่านถึงสี่นัดซ้อน แต่ปรากฏว่ายิงไม่ออก ศิษย์ที่วัดผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้า จึงรีบแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอชนแดน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดมากนัก ตำรวจเมื่อต่างรู้ข่าวก็รีบกูกันมาที่วัดทันที หวังที่จะจับเป็นคนร้ายให้ได้ คนร้ายเมื่อเห็นตำรวจแห่กันมามากมาย และเห็นว่าไม่มีทางที่จะหลบหนีได้ จึงคิดสู้ตาย โดยยึดเอากุฏิของหลวงพ่อเป็นที่กำบัง พร้อมกับยิงปืนใส่ตำรวจทันที แต่ปืนก็หาลั่นไม่ คนร้ายพยายามที่จะยิงใส่ตำรวจอย่างไร ก็ยิงไม่ออก ตำรวจเห็นคนร้ายใช้อาวุธปืน ก็ใช้ปืนยิงเข้าไปในกุฏิเหมือนกัน แต่เป็นที่อัศจรรย์ที่ปืนของตำรวจก็ยิงไม่ออกเหมือนกัน ในช่วงนี้ถ้าหากใครสังเกตสักนิด จะเห็นว่าหลวงพ่อทบกำลังนั่งตัวตรง บริกรรมพระคาถาอย่างสงบ ไม่มีท่าทีวิตกกังวลหรือหวั่นไหวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย ฝ่ายตำรวจและคนร้ายก็คุมเชิงกันอยู่ มีปืนก็เหมือนไม่มี ในที่สุดวาระของคนร้ายก็มาถึง เมื่อพวกมันหมดความอดทนที่จะทนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ จึงตัดสินใจพากันกระโดดลงจากกุฏิของหลวงพ่อทบเท่านั้น พวกมันก็ได้ประจันหน้ากับพลตำรวจสมพรพวงมารียศในขณะนั้น ซึ่งเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อทบ คนร้ายได้ยิงพลตำรวจสมพรในระยะเผาขนจำนวนสองนัด แต่กระสุนด้านยิงไม่ออก จึงถูกพลตำรวจสมพรยิงเข้าล้มคว่ำไปหนึ่งคน ก่อนที่คนร้ายจะตายยังมีสติดี ได้พยายามที่กระเสือกกระสนไปให้ถึงหลวงพ่อเพื่อขออโหสิกรรม แต่ยมบาลได้กระชากวิญญาณอันชั่วร้ายของมันออกจากร่างเสียก่อน ที่น่าแปลกมหัศจรรย์ที่สุดก็คือ ได้มีกระสุนของตำรวจนัดหนึ่งที่ยิงต่อสู้กับคนร้าย ได้ลงเข้าไปในกุฏิของหลวงพ่อทบ ซึ่งหลวงพ่อทบก็นั่งทับกระสุนไว้พอดิบพอดี และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ คนร้ายที่ถูกยิงตายไป
ถูกจับเป็นได้สองคน และถูกศาลตัดสินจำคุกคนละสี่ปี ในวันที่ถูกคนร้ายยิงไม่ออกนั้น พลตำรวจสมพรพวงมาลี ของคอด้วยรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อทบรุ่นโดดร่ม และชานหมากของหลวงพ่อทบซึ่งเลี่ยมพลาสติกอย่างดี ยากที่จะหาคณาจารย์อื่นเทียบได้ ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ พลตำรวจสมพรพวงมาลี ก็ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองอีกฉบับหนึ่งด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือเล่มเขียว เรื่องราวทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ